สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปทุกคนทุกคน ผมบ่าวเปิ้ลบ้านโคกสิพาไปไต่เขียดครับพี่น้อง ไป ไต่เขียดมัน เขียดอีโม่เกาหลีพี่น้องไปผมพาไปว่าสิได้ผลงานจักโตหรือสองโตหรือเปล่าพี่น้อง เอาพออยู่พอกินเนาะ ไป ผมพาไปเบิ่ง นี่ครับเฮาก็มาฮอดไม้แล้วไปเดี๋ยวผมพาไปหา ว่าสิได้หรือบ่ได้โตครับ เนี่ยแนวใส่ ไปหากันเลยครับพี่น้องไป นี่ครับ เขียดอีโมเกาหลีพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นปะ จับเลยครับ จับ เนี่ยเขียดอีโมเกาหลี เขียดอีโมเกาหลีครับ แต้มหนึ่งแต้มครับ นี่ครับตัวหนึ่งพี่น้องเห็นปะ เนี่ย เจ็บเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับพี่น้องมาสรุปผลงานกันเนี่ย ไปย่างมาประมาณ บ่กี่นาทีครับพี่น้องเนี่ย ได้เขียนมาประมาณสิบกว่าตัวครับเนี่ย สิบกว่าตัว ครับเขียดอีโม่ครับเขียดอีโม่บ้านเฮา เอาเดี๋ยวผมก็จะ อำลาพาจากกันไปซ้ำอีกแล้วพี่น้องนะเนี่ย เอาคำพูดใดมักกะ กดแชร์กดซับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ รอชมคลิปหน้าด้วยนะ อ๋อเนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวผมเห็นเบิ้งชัดๆครับเนี่ย เนี่ย เอาฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องน้ำเด้อ อ๋อหมอว่าไรฮะครับ บ่าวเปิ้ลก็ขออำลาพระจากไปแล้วครับ สวัสดีครับ